ตกแบบใช้เหยื่อเป็นแล้วก็ใช้ลูกทุ่นนะครับเห็นไหมครับมันจะมีลูกทุ่นอยู่
ใช้ไส้เดือนนะครับ
ซึ่งเราจะใช้เหยื่อเป็นนั้นก็คือเป็นไส้เดือนนะครับเห็นไหมครับมาดูได้เลย
จับได้แค่นี้นะครับ
ครับ มาดูวิธีการเกี่ยวไส้เดือนนะครับเพื่อใช้ในการตกปลานะครับอันนี้เป็นไส้เดือนนะ ถ้าตัวมันยาวขนาดนี้เราก็ต้อง เอาออกนะครับบางส่วนนะครับให้เหลือสั้นๆหน่อย แล้วเราก็สอดเข้าไปในตัวมัน นะครับใช้ประมาณนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราหาสถานที่นะครับที่ เหมาะนะครับในการใช้ลูกทุ่น ต้องหาสถานที่ที่มี น้ำความสูงของน้ำก็ต้องพอดีด้วย เดี๋ยวเรามาลองตรงนี้นะครับ ครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่ามันจะมีปลากัดไหมนะ ใช้ลูกทุ่นครับ ปลาเริ่มกัดแล้วอ๋อไม่ใช่ ถ้าปลากัดเมื่อไหร่เราก็วัดมาเลยนะครับ ฝนเริ่มมาอีกแล้วครับ วันนี้บรรยากาศไม่ดีเลยครับ มีฝนตลอดเลย ฝนก็ตกนะครับตอนนี้ เริ่มลงเม็ดมาเรื่อยๆ เดี๋ยวเราย้ายหมายนะครับมาอยู่ตรงนี้นะครับ น่าจะมีปลานะครับ ใช้เหยื่อไส้เดือนนะครับเราตั้งใจที่จะมาตกปลาตัวเล็กเห็นไหมครับเริ่มกินแล้วครับ เริ่มกินแล้วครับเริ่มขยับแล้วเห็นไหมครับ เริ่มแล้วครับเริ่มตอดแล้วครับ มีลุ้นนะครับว่าจะเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่ เริ่มแล้วครับ เดี๋ยวรอลุ้นนะครับ นะครับลูกทุ่นเริ่มลอยแล้วครับ ครับเริ่มตอดแล้วครับ เริ่มแล้วครับตรงนี้จะมีปลาหมอนะครับ ย้ายหมายนะครับมาที่หนึ่ง ให้กว้างขึ้นมาหน่อยครับ ใช้ลูกทุ่นเหมือนเดิมครับ เริ่มครับเริ่มตอดแล้วครับ เริ่มแล้วเริ่มตอดแล้ว เห็นไหมครับ น่าจะเป็นปลาตัวเล็กๆนั่นแหละครับ ฝนก็มาเรื่อยๆนะครับตอนนี้กำลังตกมาเรื่อยๆเลย แต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าหนักมาก พอประมาณ ให้หมาอีกแล้วครับเหมือนเดิมครับ ลูกทุ่นเช่นเดิมครับตรงนี้เริ่มกินครับปลาเริ่มกินนะครับ ลูกทุ่นขยับเลยครับเห็นชัดเลย ตรงนี้ น่าจะปลาเยอะครับ เห็นไหมครับขยับแล้วครับ เดี๋ยวรอจังหวะนะครับรอจังหวะสวยๆอยู่ครับ เดี๋ยวเราก็วัดมันเลยนะครับหลังจากที่มันลูกทุ่นมันเริ่มตกนะครับ
ไส้เดือนไม่ดิ้น
โอ้ตรงนี้ปลา กัดดีมากเลยครับ แต่ยังไม่แรงนะครับขอจังหวะอีกนิดนึงให้มันแรงกว่านี้
เมื่อกี้มันดึงได้
ฝนก็มานะครับปลาก็กินนะครับบรรยากาศดีเหลือเกินครับตอนนี้ ลุ้นกันต่อนะครับ ลุ้นกันไปนะครับลุ้นกันไปนะครับเริ่มลากแล้วครับตอนนี้ เริ่มลากแล้วครับเริ่มแล้วครับ ยังครับยังวัดไม่ได้นะครับ ต้องให้จมกว่านี้ครับ เริ่มทีแล้วครับตอนนี้เริ่มทีแล้ว เฮ้ย เกือบวัดได้ครับเมื่อกี้ ตอนนี้เหยื่อหมดหรือยังไม่แน่ใจ ลุ้นกันต่อนะครับลูกทุ่นนะครับกับ เหยื่อไส้เดือนนะครับไส้เดือนเป็นนะครับ ลูกทุ่นเริ่มขยับแล้วครับปลาตอดครับตัวนี้ ขยับแล้วครับ ตัวน่าจะไม่โตเท่าไหร่นะครับแต่ว่า กำลังเล่นอยู่ครับนี่เล่นลูกทุ่นอยู่ ลุ้นกันต่อนะครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วครับ ไม่แน่ใจว่าลูกทุ่นใหญ่ไปไหมนะครับ เพราะว่าปลาตัวเล็ก ยังอยู่ครับเหยื่อยังอยู่ เดี๋ยวย้ายจุดนิดนึงครับ ใกล้ๆกันครับ ไม่ได้ไกลมาก คาดว่านั่นจะเป็นปลาหมอนะครับ